สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ ก็ทักทายคุณผู้ชมนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูข้าวโพดเทียนที่เราได้ปลูกกันไป แล้วก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอการปลูกการดูแลรักษานะฮะ จนถึงวันนี้ข้าวโพดเทียนเหลืองของเราก็พร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือตอนนี้ฝักข้าวโพดของเราแก่แล้วนะครับ นี่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวโพดที่ต้นเล็กนะครับ แล้วก็ฝักจะไม่ใหญ่นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือ ต้นหนึ่งเขาจะมีหลายฝักนะครับ ประมาณ2 ถึง 3 ฝักนะครับ เหมือนกับต้นนี้นะ ให้คุณผู้ชมดูนี่ครับ นี่ครับ นี่ฝัก มี 2 ฝักนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น 3 ข้างล่างนะครับ แต่ก็ยังฝักข้างล่างนะก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ให้คุณผู้ชมดู นี่นะครับ ไม่เหมือนพันธุ์อื่นๆนะฮะที่ปลูกมา อันนั้นเขาจะฝักใหญ่ต้นใหญ่ แล้วก็จะมีแค่ฝักเดียวนะครับ แต่ตรงนี้นี่คุณผู้ชมดูนะ ต้นเขาอาจจะไม่สวยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ก็คือใส่แค่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปล่อยให้เขาโตนะครับ รดน้ำ นี่ นี่ครับฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมดู นี่นะครับ ฝักสมบูรณ์พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ครับก็สำหรับวิธีการสังเกตนะครับ ว่าข้าวโพดของเราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้หรือยังนะครับ เบื้องต้นให้คุณผู้ชมสังเกตดูความสมบูรณ์ของฝักนะครับ แล้วก็ให้สังเกตไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไหมของเขาเกิดเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ก็แสดงว่าพร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับมา แงะดูนะครับ ว่าเม็ดเขาสมบูรณ์นะพร้อมเก็บเกี่ยวหรือยังนะครับ ก็ ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับการดูนะ นี่ครับ อันนี้ก็ 2 ฝักนะครับคุณผู้ชมดูนี่ อันนี้มีแค่ฝักเดียวนะครับ อีกฝักที่สองยังไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ข้างล่างนี่ครับ อันนี้ก็สองฝักนะครับนี่ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ในการปลูกครั้งนี้นะ เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับ อันนั้นก็ล้มไปแล้วนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ต้นเขาเล็กมากนะครับ ก็ประมาณสูงประมาณท่วมหัวนิดๆนะฮะ ต้นก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก นี่นะครับ อันนี้ก่อนวันเก็บเกี่ยวนะครับ ผมจะไม่รดน้ำนะครับ นี่ครับ ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ง่ายๆเลยสำหรับข้าวโพดของเรานะครับ แนะนำอีกพันธุ์หนึ่งนะสำหรับข้าวโพดเทียนเหลืองนะ ถ้าใครอยากจะปลูกนะครับ ก็ลองซื้อมาปลูกดูได้นะครับ เป็นพันธุ์เล็กนะครับ ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่นะ ฝักเล็กๆนะครับ ครับผมก็สำหรับฝักข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับ ผมได้แอบเก็บเมื่อวานนะฮะ แอบเก็บแล้วก็ไปต้มชิมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เอามาโชว์นะฮะ นี่ครับ นี่ก็คือขนาดฝักของข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับ ที่เราเก็บไปแล้วก็ทำการแปรรูปต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนี่ครับ จะฝักขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ฝักไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็รสชาติใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะปลูกลองหามาปลูกดูได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะชิมให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เหนียวนะครับ เหนียวนุ่มนะครับคุณผู้ชม นี่ลองหามาปลูกดูได้นะครับ พันธุ์นี้นะ เนี่ยปลูกไม่เยอะนะครับ ผมปลูกใส่ในกระถางนะครับคุณผู้ชม นี่ รสชาติดีนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้จะทำการเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บไปเผาแล้วก็ไปต้มนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะปลูกลองหามาปลูกดูได้นะครับ ข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับ ก็อร่อยเหมือนกันครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ